ลูกคิดว่าเพื่อนลูกจะชอบไหมเนี่ย
น่าจะชอบ
ของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้ต้องถูกใจเพื่อนลูกแน่เลย ตื่นเต้นไหมจะไปพรุ่งนี้แล้วไปบ้านเพื่อน
ตื่นเต้นตื่นเต้นขอเล่นกับเบลล่าด้วย
เดี๋ยวอย่าขิงเดี๋ยวห่อไม่เสร็จเลยมาพ่อช่วยห่อ โอเค
ใยไหมชวนเล่น เย้ เบลล่าเราเอาของขวัญมาให้
อ้าวยายไหม
เบลล่านี่
ว้าวว้าวอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ของขวัญปีใหม่ไง Happy New Year นะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยไหม
โอเคแกะกันเลย
โอเคแกะกันเลย
ว้าวน่ารักมากเลยยายไหม
ก็ใช่เลยสิมันคือซิลวาเนียน
ซิลวาเนียน Red Roof Country Home Gift Set เป็นชุด gift set มีบ้านตุ๊กตาเฟอร์นิเจอร์พร้อมเล่นได้เลย หลังใหญ่เปิดไฟได้เหมาะสำหรับเป็นของขวัญในทุกเทศกาล เป็นบ้านรุ่นยอดนิยมของซิลวาเนียนเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยไหมเบลล่าแกะกล่องอ่ะ
โอเค
แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะตอนนี้เราก็จะแกะออกมาอีกต้องส่วนซ้ำวูเดี๋ยวเราช่วยเอาออกจากกล่อง อันนี้เป็นชิ้นส่วนใช่ปะหรือว่าไม่ใช่อ่ะ ว้าฟัว โอเค อย่างต่อไปใช้ เอาไม่ออก ว้าวเดี๋ยวเรามาจัดบ้านซิลวาเนียนกันดีกว่า
โอเคมาเรามาจัดกันเลย
แก้วสูงสูงแก้วมันสูง
แก้วไว้ตรงนี้ดีกว่าซามีจัดห้องครัวนะแล้วเราจัด ห้องนอน
เราไม่ทำบันไดก่อนเราไม่ต่อสิ่งของที่เหลือก่อนเหรอเดี๋ยวลาเดี๋ยวใส่ระเบียงนะเดี๋ยวซันนี่ใส่หน้าต่างนะโอเค เสียงอย่างนั้นแหละ ชื่ออันต่อไปก็ต้องห้องครัว แบบ ซันนี่ทำ
ซามีจัดห้องครัวนะ
โอเคห้องครัวประมาณอยู่ตรงนี้ เบลล่ามันเปิดไฟได้ด้วยนะดูนะ
ว้าวเปิดจริงๆได้ด้วย
อู้ โอเค ผิดด้าน
น่ารัก
ความจริงมันไม่เอาไว้ใส่ของนะมันเป็นฐาน ครอบครัวช็อกโกแลต แล อ่ะอันนี้ดินสอ
ไม่นี่
ใช่
นี่คือดินสอเงิน
อันนี้ดินสอเงินไงดินสอ
จานี่ไปกินข้าวข้างนอกไหม
โอเคเจ๊ก็ไป กลับบ้านขึ้นไปชั้นสองแล้วก็แบบ
เดี๋ยวเราเล่นเปียโนให้ฟังนะ
ฉันอยากกินขนมปัง
เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำอาหารให้เธอ อันนี้
อาบน้ำเสร็จแล้วนะ
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เว็บ kidandkai.com Shopee Lazada และ LINE Shopping ได้เลยค่ะ
เป็นไงเบลล่าชอบของขวัญปีใหม่ที่ YaiMai ให้ไหม
ชอบมากเลย ใยไหม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะถ้าไม่พลาดชมคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยค่ะอยากให้ทำคลิปอะไรบ๊ายบาย ซินวันเนี่ย